สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับ Pichade Muscle Trainer นะครับวันนี้ผมจะมาสอนท่าของ Pull Up นะหรือว่าท่าดึงข้อนั่นเอง ก่อนที่เราจะไปดูท่าเนี่ยเรามาทำความรู้จักกับกล้ามที่ ทำงานในส่วนของท่านี้ก่อนนะครับ กล้ามเนื้อที่เราใช้ในท่านี้เนี่ยก็จะมี ใน นะครับแล้วก็ในส่วนของ Teres Major แล้วก็ Trapezius มัดล่างก็คือ Trapezius Lower Muscle มัดนี้นะครับแล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็น rhomboid ในส่วน ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่ติดอยู่กับ trapezius มัดล่างนะครับ ดูการทำงานของกล้ามเนื้อกลุ่มนี้นะครับซึ่งกล้ามเนื้อกลุ่มนี้เนี่ยการทำงานของมันก็คือการหุบแขนลง ดึงแขนไปทางด้านหลัง แล้วก็บีบแขนเข้าทางด้านในนะครับ ถ้าเรามองด้านข้างจะเป็นอย่างนี้หุบแขนลง ดึงไปทางด้านหลังบีบเข้าทางด้านใน ถ้าเรางอแขนขึ้นมาให้อยู่ในท่าของ pull up ก็จะเป็นในลักษณะนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาศอกเราต้องดันไปทางด้านหลังนะครับแล้วเราก็ ยืดอกขึ้นรับกับบาร์เพื่อให้กล้ามเนื้อในส่วนของ กลุ่มเนี้ยได้ทำงานประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ แล้วก็การฝึก ก็ให้ขึ้นสุดลงนะครับให้ระยะทางของการฝึกนี้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับจะทำให้กล้ามเนื้อหลังเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเดี๋ยวนะครับ ท่า pull up ลักษณะของการจับก็คือ มากกว่าช่วงไหล่เล็กน้อยนะครับ แล้ว เราก็ทิ้งตัวลงมาอาจจะใช้ขาเกี่ยวเพื่อถ่วงน้ำหนักเพื่อรักษาสมกายก็ได้นะครับไม่ให้มันเหวี่ยงพยายามรักษาระดับตัวให้นิ่งที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแล้วก็เวลาดึงให้ยืดอกขึ้นแล้วกับบาร์โอเคเดี๋ยวมาดูกัน เงยหน้าขึ้นด้านบนเล็กน้อยแล้วก็ดึงขึ้นดันศอกทางด้านหลัง นะครับแล้วก็ผ่อนให้สุด ดึงขึ้น ดันศอกทางหลังยืดอกแล้วกับบาร์ นะครับแค่นี้เองง่ายๆนะครับ ออกไปทางด้านหลังนะครับบางคนเล่นยืน ขึ้นตัวตรง ไม่ยืดอกแล้วก็ศอกก็ขึ้นตรงไม่มีการบีบทางด้านหลังหรือการยืดอกนะครับการยืดอกและการบิดศอกทางด้านหลังจะทำให้กล้ามเนื้อ ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็พยายามขึ้นในสุดลงให้สุดให้การทำงานของกล้ามเนื้อเนี่ย มีระยะทางมากที่สุด นะครับแล้วก็ฝึกให้ต่อเนื่องนะครับไม่หยุดค้างอาจจะหยุดค้างได้จังหวะที่ เราดึงขึ้นทาง2วิก็ได้นะครับแต่พยายามให้ต่อเนื่องลงมาและอย่าค้างไว้จังหวะลงมาสุดปุ๊บดึงขึ้น ถ้าเกิดว่าใคร ดึง pull up นะครับก็สามารถใช้ตัว lat pull down แทนได้นะครับหลักการก็เหมือนกันยืดอกขึ้นแล้วกับบาร์แล้วดันศอกทางด้านหลังบีบหลังขึ้นยืดอกขึ้นนะครับลองไปทำดูนะครับนี่คือที่ เราฝึกนะครับก็พยายามดึงขึ้นให้สุดให้กล้ามเนื้อหลังเราบีบตัวให้เยอะที่สุดไม่จำเป็นต้องให้อกถึงบาร์หรือคางเราเลยบาร์ก็ได้นะครับขอเพียงแค่ให้กล้ามเนื้อหลังเราบีบตัวให้เยอะที่สุดสำหรับคนที่ไม่สามารถดึงท่า pull up ได้ นะครับก็ให้สามารถเล่นท่า lat pull down แทนได้นะครับหลักการก็เหมือนกันก็คือยืดอกแล้วก็ดันศอกมาทางด้านหลังให้กล้ามเนื้อหลังบีบตัวให้เยอะที่สุด นะครับลองไปฝึกดูนะครับนี่คือทิปง่ายๆสำหรับท่า pull up ครับผม